สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้นะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงกับกระโปรงนะลูกค้าค่ะในหนึ่ง big bag มีสองหมวดนะคะ กางเกงกับกระโปรงนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต อี สี่ นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ น้ำหนักนะคะลูกค้าจ๋าน้ำหนักนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลจำนวนชิ้นเราประมาณการคร่าวๆ ห้าร้อยถึงหกร้อย ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการนะคะ สามสิบแปด สามสิบเก้า บาทนะคะลูกค้าจ๋าคิดเป็นกิโลกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ปา
ให้เน้นที่ต้นทุน
ด ค่ะ
สามสิบแปด บาท เป็น
สามสิบแปดบาท
สามสิบแปด บาทในหนึ่ง big bag นี้มีสองแค่สองประเภท
ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นรวมผ้านะคะลูกค้าจ๋าถามหาผ้าอะไรมีมาหมด
ค่ะ ค่ะ
กางเกงกับกระโปรงนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูกัน
ค่ะ
ลูกค้าบางกลุ่มบางท่านบอกว่าไม่อยากได้เสื้อ
ค่ะ
ไม่อยากได้อย่างอื่น อยากได้แต่กระโปรง
โอ้เราก็มีค่ะ
แถมกางเกงนะคะใน big bag นี้นะคะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือจะเรียกว่าเป็นแฟชั่นรวมกางเกงกระโปรงก็ได้
ใช่ค่ะ
ก็คือในหนึ่ง big bag จะมีกางเกง มีกระโปรงนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแล้วก็รวมเนื้อผ้า
ใช่ค่ะ
คละสั้นยาวค่ะ ลูกค้าจ๋ากระโปรงสั้นกระโปรงยาวมีมากางเกงขาสั้นกางเกงขายาวมีมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีรวมเนื้อผ้าในนี้หมดเลย
ค่ะ
ผู้หญิงก็ได้ เออ ก็ผู้หญิงนะ
ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชาย
เออ
ผู้ชายแล้วแต่อยากใส่นะคะ พี่ช่วย พี่ช่วย โอเค
โอเค
เออผู้หญิงก็ได้
โอเค
ผู้ชายแล้วแต่อยากใส่นะคะ
โอเค
ไปต่อค่ะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋าเรียบเรียบไปต่อบ่เป็นเลยไหมอ่ะเรียบเรียบแบบนี้มีมาลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงกับกระโปรงในหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
big bag นะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋ามีแค่สองหมวดนะกางเกงกรับกระโปรง
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าถามหาเรื่องไซส์นิดนึงถ้าเป็นงานญี่ปุ่นกับบ้านเราไซส์ไม่ต่างกันมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ อ่าเป็นแบบว่า
แบบว่า
ถ้าเป็นยี่หกยี่แปดสามสองสามสี่สามหกมีมาหมด
ค่ะ
แต่ว่างานญี่ปุ่นคือไม่ได้ใหญ่มากถามว่าใหญ่ไซส์ประมาณไหนคือผู้หญิงบางครั้งมัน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 รับไซส์ไม่ได้อะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าบางตัวมันไม่สามารถบอกได้ว่าไซส์ประมาณนี้เท่าไหร่เอวเท่าไหร่นะลูกค้าคะความสูงประมาณเท่าไหร่เอาง่ายๆถ้าเป็นมือสองลูกค้าจ๋ามันเป็น free size แล้วก็
Free size คละไซส์มาเลย
ใช่ค่ะคไซส์ไซส์ S M ไซส์ L นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมาก ใครที่มองหาแบบว่าท่อนล่างแนะนำงานตัวนี้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
งานตัวนี้เน้นเป็นท่อนล่างค่ะ ลูกค้าจ๋าท่อนล่างก็คือมีกางเกง มีกระโปรง
ค่ะ
มีมาทุกอย่างเลยค่ะ รวมเนื้อผ้าด้วย กางเกงยีนกระโปรงยีน กางเกงผ้าคอตตอน
ค่ะ
กระโปรงผ้าคอตตอนนะคะ แนวออฟฟิศมีคละมาหมดเลยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าเกรด
ค่ะ
A จ้า
ค่ะ
เกรด A แต่อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้าง
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่ะถ้าเป็นตัวนี้ถามว่าต้องเป็นไซส์
ยังไงคะ
M
ค่ะ
ไซส์ M ลูกค้าจ๋าไซส์ M ก็ L L ของเราส่วนมากถ้าไซส์ M ประมาณเท่าไหร่คะ สามเท่าไหร่เนาะ
ยี่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าสามสิบ
ยี่สิบเก้าสามสิบ
ยี่สิบเก้าสามสิบเนี่ยค่ะลูกค้าจ๋าก็มันแล้วแต่ทรงอีกนะ
ใช่ค่ะ
บางอ่ากางเกงบางยี่ห้อ กระโปรงบางยี่ห้อ บางครั้งสามสองนางก็ใส่ไม่ได้
ค่ะใช่ค่ะ
ยี่แปดยี่เจ็ดอะไรประมาณมันบอกไซส์จริงค่ะ แต่ว่าบางครั้งเราก็ใส่ไม่ได้
อ่ะ
เอาง่ายๆมันคละไซส์มาจ้ะลูกค้าจ๋าคละไซส์นะคะ
โอ้ เจอแล้วค่ะพี่แอลค่ะ
ใหญ่มาก
เจอตัวใหญ่มาหนึ่งตัว
X X
น่าจะสี่
L
เอ็กซ์ แอล
X อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยน่ารักกางเกงกระโปรง
ลูกค้าจ๋า น่ารักค่ะลูกค้าค่ะน่ารักมาเลยนะคะ
ค่ะ อ่ะ แนะนำเลยนะคะ ใครที่มองหาท่อนล่างแนะนำงานตัวนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
แบรนด์ยี่ห้อมีคละมา
ค่ะ
ต้นทุนจักบาทก่อนนะคะ
สามสิบแปดบาทค่ะ
ต้นทุน สามสิบแปด บาท ลูกค้าจ๋าแบรนด์ยี่ห้อมีคละมาสามารถทำราคาได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แบรนด์ส่วนใหญ่ที่เจอก็จะเป็น Uniqlo จียู
ใช
นะคะ โดย่ประมาณนะคะ
ค่ะ อ่าแต่ว่าอ่าที่แจ้งบอกว่าต้นทุนสามสิบแปด
ค่ะ
บาท ลูกค้าจ๋าทุกรายการทุกหมวดนะนะคะ
ค่ะ
ที่เราแจ้งว่าต้นทุนต่อตัวประมาณการ สามสิบแปด บาทจำนวนชิ้น ห้าร้อยถึงหกร้อย ตัว
ค่ะ
บาง big bag ลูกค้าอาจจะได้
อุ้ยสวย
สี่ร้อยแปดสิบห้า
ก็ได
ไม่ถึง
้
ห้าร้อย อาจจะขาดอยู่มา สิบ ตัว ยี่สิบ ตัวเพราะว่า
ค่ะ สวย
ตากล้องขาตากล้องขามันจะเป็นแบบว่าทางเกงยีนมาเยอะๆจำนวนชิ้นเขาจะได้น้อยค่ะ
ยังไงคะ ค่ะ
อ่าจำนวนชิ้นจะได้น้อย อันนี้เราประมาณการให้เน้นที่น้ำหนักค่ะ
อ่า ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะค่ะ
ใช ค่ะ เป็นน้ำหนัก big bag หนึ่งร้อยแปดสิบโลนะคะป้าแต่สุดคุ้มอ่ะ
ค่ะ ได้เลยอ่ะ
สามสิบแปด บาทอย่างที่แจ้งนะคะ กางเกงยีนก็สามารถทำราคาขายได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
ก็ได้ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย
ค่ะ
หมวดนี้ดีอีกอย่างนะ
ยังไงคะ
ไม่ต้องซักค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องรีดค่ะสามารถแขวนขายได้เลยสะบัดขายได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าผ้าเขาค่อนข้างใหม่สะอาด
ใช่ค่ะ
แทบจะไม่เจอเสียเลยนะคะ
ใช
ในหนึ่ง
่ค่ะ
big bag นี้
ได้เลยใช่ไหม
ค่ะ
สวยเลยใช่ไหมเกรด
ค่ะ
A เลยใช่ไหม
แมนค่ะ
นะคะ แล้วก็ค้าใส่ด้วยนะคะ
ค่ะ
โอ้คือสวยแท้
เอา
ตัวนี้แบบใส่ทำงานได้อะ
ก็ได้ค่ะ
คือในหนึ่งกระสอบหลากหลาย
ค่ะ
เน้นที่หลากหลายกระโปรงก็จะเป็นกลุ่มออฟฟิศได้กลุ่มราชการได้เหมือนกันใส่เล่นใส่วิ่งใส่เที่ยวได้เหมือนกัน
ค่ะ
ยิ่งขายท่อนล่างข้อดีของท่อนล่างลูกค้าจ๋าบอกได้เลย
ว่า
ลูกค้าจ๋าข้อดีของท่อนล่างยิ่งเป็นหมวดนี้นะ
ค่ะ
ต้นทุน สามสิบแปด บาท
ค่ะ
เวลาเราขายกางเกงกับเสื้อ เสื้อกางเกงจะคนละราคา
ค่ะ
เสื้อจะต้นอ่าตัวหนึ่งส่วนมากพ่อค้าแม่ค้านำไปขาย เสื้อก็ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ
ได้ค่ะ
นะคะ ถ้าเป็นกางเกงหลักร้อยร้อยยี่ร้อยห้าเพราะว่ากางเกงสามารถทำราคาได้นะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช ค่ะ ลูกค้าจะอ่ะแนะนำเลยนะคะ อย่างที่แจ้งนะคะ ต้นทุนของเขา สามสิบแปด บาทกางเกงค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถขายได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นกางเกงยีนไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่ค่ะ
นะคะ ที่ลูกค้าเอาไปขายกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นหมวดแบบแนวออฟฟงออฟฟิศนะคะ ก็สามารถอัพราคาได้นะคะ
ใช่ ค่ะ อ่ะ ลูกค้ ค้าจ๋ายั่วๆจ้าสวัสดีลูกค้าทุกท่าน
ค่ะ
สวัสดีลูกค้าสุภูทุกคนนะลูกค้าค่ะเข้ามาเลยฝากกดไลค์กดแชร์
ค่ะ ค่ะ
ให้นำนะคะลูกค้าค่ะสามารถแจ้งมาได้อยากดูรายการหมวดอะไร
ค่ะ
ถ้าเรามีโอกาสยังไงนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราแบบว่าพยายามไลฟ์สดให้ดู
ใช
นะค่ะ
ค่ะ ลูกค้าจ๋าสนใจสินค้าหมวดไหนทาง inbox มาได้
ค่ะ
สอบถามเข้ามาได้นะคะโทรเข้ามาได้นะคะลูกค้าจ๋าช่องทางการติดต่อหลากหลายช่องทางมาก่
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
ป๊าดมีทุกช่องทางจริงๆ
ค่ะ
หรือจะเข้ามาดูเองที่หน้างานก่อนก็ได้ เปิดทุกวันนะคะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ใช่ค่ะ เอาง่ายๆเปิดซูมือตั้งแต่วันอาทิตย์หอดจันทร์
ค่ะ ค่ะ
วันจันทร์หอวันอาทิตย์ลูกค้าจ๋าหมุนไปหมุนมาอยู่ยังสี่ละลูกค้าจ๋าไม่มีวันหยุดนะคะเปิดทุกวันนะคะเปิดทุกวันนะคะลูกค้าจ๋าอู้จะมาทรงสวยทรงสวยทรงได้ค่ะนะคะ
ค่ะ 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 หลากหลายนะคะมีคละมา
แต่เอาไปรีดเอาไปรีดนิดนึงเนาะเอาไปรีดผ่านๆอุ้ยตัวนี้สวยค่ะเป็นลายจุดค่ะลายจุดก็มา
อ่ะ
อ่ะสวยๆยั่วๆนะคะ
แล้วแบบว่าอันในนี้รวมทุกอย่างเลยนะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ไนกี้ค่ะ
ลายทหงลายทหารลายดงลายดอกนะคะ
ค่ะ
ลายตารางลายจุดมีคละมาค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้ ผู้หญิง
สามสิบแปดบาทค่ะ
ผู้หญิง ผู้หญิงได้นะแถมได้ลูกค้าจะแถมมานะคะ แถมเป็นแนวทหารมาเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าหนึ่ง
อ่ะ
big bag ไม่ได้การันตีนะลูกค้าจ๋าว่ากระโปรงกี่ตัวกางเกงกี่ตัวนะคะเสียงไม่ชัดเสียงแหลมเกินไปอยากดูแบบไหนอยากให้เราไลฟ์สดประมาณแบบไหนแจ้งเข้ามาได้ลูกค้าจ๋าแจ้งเข้ามาได้นะลูกค้าค่ะพูดคุยกันได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะเสียงแหลมเกินไปพูดจาอ่าไม่เพราะยังไงต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าจ๋าณที่นี้นะคะ
ค่ะ อ่าใช่แล้วค่ะ
รับฟังแล้วก็ปรับปรุงให้ลูกค้าทุกท่านนะคะป้าคืองามแท้เหือ
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ
คืองามแท้เหือ
ป๊า ด
คืองามแท้เหือ
ไม่ใช่อะไรนะ หนูหมดแรงกับโกย
ป้า คืองามแท้เหือ
อ่ะ
พี่ชอบกระโปรงทรงนี้มาก
นี่เลย ชอบกระโปรงใช่ไหม
ใช่ค่ะชอบกระโปรงมาก
ชอบลายดอกๆยิ่งช่วงนี้ใกล้เข้ามาแล้ว
มันใส่ ยังไงคะ
สงกรานต์ day summer ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
ค่ะ ซ้ำมือ
ลูกค้าจ๋าสงกรานต์
ค่ะ
summer นี้นะคะลายดอกๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าจะขายดีนะคะ
ใช่ค่ะเป็นอีกหมวดที่แนะนำ
ค่ะ
ท่อนล่างของเราเน้นที่คุณภาพเกรดเอนำเข้าโดยตรงนะคะลูกค้าจ๋ามา big bag แบบนี้เลยนะคะ
ค่ะป๊า
ป๊า
ด
ดคือสวยแถมเจ้าไหม
อันนี้เป็นทรงกระโปรงโอ้เป็นกระโปรง
สวยนะคะ
กระโปรงยาว
อุ้ยนี่เป็นกระโปรง
อุ้ยสวย
อันนี้เป็นบอลลูนค่ะอ่าทรงบอลลูนแบบนี้เราก็มีมา
อ่ะ ค่ะ
ต้นทุนยี่สิบแปดบาทเอาสามสิบ
ค่ะ สามสิบ
สามสิบแปดบาทบางตัวไม่ต้องซักไม่ต้องรีดลูกค้าจะสามารถเอาไปทำราคาได้เลยนะคะอ่ะอันนี้เราก็รื้อให้ลูกค้าน่าจะประมาณ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าไปลุ้นอีกรอบนะคะ อ่ะโอเคนะลูกค้าคะทวนรายการนะคะ หมวดนี้เป็นกางเกงกับกระโปรงนะคะ ในหนึ่ง big bag มีมีแค่สองประเภทนะคะอ่ะเป็นงานญี่ปุ่นและ อี ซี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ห้าร้อยกับ ห้าร้อยถึงหกร้อย ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบักได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทาง เป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ